สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงที่ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายค่ะ ซึ่งดาวพระพุธจะย้ายในวันที่ 28 กันยายน ปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2566 ค่ะ ดาวพระพุธย้ายมาในครั้งนี้ถือว่าได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดในรอบปีนะคะ และดาวพระพุธนั้นจะส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุล ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ว่าในช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะ ในวันที่ 28 กันยายน ปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2566 เป็นจังหวะที่ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกัน นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตานั่นเองค่ะดาวพระพุธมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศนี้ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากๆนะคะ คือเป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดนั่นเองค่ะคำว่าเกษตราธิบดีจะหมายถึงความมั่นคง ความเข้มแข็ง ความเป็นปึกแผ่นและความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ส่วนคำว่ามหาอุดจะหมายถึงชัยชนะ หมายถึงมีมากมีล้นและหมายถึงความยิ่งใหญ่ค่ะดาวพระพุธมาเข้มแข็งในเรือนวินาศ วินาศเนี่ยสมัยมองว่าให้ผลทั้งแง่บวกและแง่ลบนะคะ ถ้าเป็นผลในแง่บวกก็จะหมายถึงทางไกลทางต่างประเทศ วินาศจะหมายถึงศาสตร์ลึกลับเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นแบบฟลุกๆปุบปับฉับพลันค่ะ และดาวพระพุธมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศตรงนี้ สมัยมองว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลจะมีโอกาสได้เดินทางไกลได้เกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษา หรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงที่คุณจะเกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์ แพลตฟอร์มต่างๆที่กำลังโด่งดังในระยะนี้สามารถที่จะหาเงินได้จากทางออนไลน์นะคะและชาวลัคนาราศีตุลนั้นก็มีโอกาสที่จะได้โชคแบบฟลุกๆด้วยนั่นเองค่ะโชคเหล่านี้จะมาจากไหนมีเกณฑ์ที่จะได้จากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะมีเกณฑ์ได้โชคจากทางไกลค่ะเพราะดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะสุภะหมายถึงทางไกลหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมายถึงความสำเร็จค่ะชาวลัคนาราศีตุลถ้าเกิดว่าคุณเป็นช่างหรือทำอาชีพใดก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาให้กับผู้คนนะคะถ้าจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยก็อย่างเช่น ช่างแอร์ช่างไฟช่างประปาก่อสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่างเหล็กอย่างเงี้ยนะจะมีมุมที่ดีมากนะคะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาให้กับผู้คนจะทำรายได้ให้กับคุณได้ดีรวมไปถึงผลิตภัณฑ์สินค้าอย่างเช่นยานอนหลับยาแก้ผมร่วงวิตามินเสริมตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีตุลนั้นสามารถหาเงินหาทองจากอาชีพหรืองานเหล่านี้ได้นั่นเองนะคะและการมาของดาวพระพุธในครั้งนี้ก็ได้มาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ค่ะซึ่งดาวพระอาทิตย์มาสถิตตั้งรับอยู่ที่เรือนวินาศก่อนหน้านี้อยู่แล้วมาตั้งแต่วันที่18กันยายนแล้วนะคะดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธนั้นถือเป็นดาวคู่มิตรกันค่ะดาวคู่มิตรคู่นี้มาเจอกันนะคะก็จะส่งผลในแง่มุมของ connection ในแง่มุมของการ support ชาวลัคนาราศีตุลเมื่อเจอปัญหาคุณจะไม่โดดเดี่ยวคุณจะไม่เดียวดายค่ะจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยจะมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะและดาวพระพุธเนี่ยมาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ในจังหวะของเรือนวินาศตรงนี้อาจจะมีโชคมีลาภแบบปุบปับฉับพลันก็ได้เพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนั่นเองค่ะดาวลาภะสถิตอยู่ในเรือนวินาศสมัยมองว่าโชคลาภเนี่ยมันจะมาแบบไม่คาดคิดนะคะคุณจะไม่ได้ทันตั้งเนื้อตั้งตัวเลยบางทีได้เป็นเงินก้อนนะคะบางทีก็จะได้มาในรูปแบบของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคบางครั้งก็จะมาในรูปแบบของเงินเก่าๆเงินปันผลเงินเคลมประกันเงินค้างคาต่างๆเนี่ยค่ะเป็นจังหวะดีของชาวลัคนาราศีตุลแต่ถ้าเป็นผลในแง่ลบนะคะซึ่งคำว่าวินาศเนี่ยใครได้ยินได้ฟังก็จะต้องนึกถึงในแง่ลบก่อนเลยวินาศหมายถึงการทะเลาะวิวาทหมายถึงปัญหาหมายถึงอุปสรรคหมายถึงพังหมายถึงเสียหายหมายถึงการจากลาค่ะในจังหวะที่ดาวพระพุธโคจรมาอยู่ในเรือนวินาศแบบนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องระมัดระวังคำพูดคำจาของคุณเองการพูดจาของคุณอาจจะสร้างศัตรูให้กับตัวคุณโดยที่คุณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะคะการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น นะคะ อย่าไปพูดอะไรที่มันตรงหรือแรงจนเกินไปแม้สิ่งนั้นจะเป็นความจริงก็ตาม เราก็ควรที่จะรักษาน้ำใจผู้ฟังไว้ด้วยนะคะ และดาวพระพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญานิติกรรมต่างๆค่ะ ในระยะนี้ชาวลัคนาราศีตุลไม่เหมาะที่จะไปเซ็นค้ำประกันอะไรให้ใครนะ โอกาสที่จะผิดพลาด โอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกง หรือโอกาสที่จะเสียผลประโยชน์มันมีค่อนข้างสูงนั่นเองค่ะ ถ้าคุณจะต้องเซ็นอะไร คุณต้องอ่านเอกสารเหล่านั้นเนื้อหาในนั้นให้ละเอียดถี่ถ้วน ถ้าอ่านแล้วไม่เข้าใจอ่านรอบสอง รอบสองแล้วก็ยังไม่เข้าใจก็เอาไปให้คนที่คุณไว้ใจเขาช่วยคิดช่วยพิจารณาดูนะคะ ว่าเนื้อหาในนั้นมันมีอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับคุณหรือจะเสียผลประโยชน์กับคุณบ้างนั่นเองค่ะ ดาวพระพุธโคจรมาอยู่ในเรือนวินาศแบบนี้นะ ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลเร่งงานที่เกี่ยวกับออนไลน์ค่ะ มันจะมีโอกาสจะสร้างเงินสร้างทองผ่านช่องทางออนไลน์ หรืองานแปลกๆค่ะ งานที่คนอื่นเขาไม่ค่อยได้ทำกันนะคะ มันไม่ใช่อาชีพของคนส่วนใหญ่ลักษณะเนี้ยจะทำเงินทำทองให้กับคุณได้ดีเลยทีเดียว แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องมีความขยัน มีความลุย มีความสู้ เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่คุณหลีกเลี่ยงไม่พ้นอย่างแน่นอนกับเรื่องราวของอุปสรรคและปัญหา ดาวพระพุธมาอยู่ในเรือนเสียแบบนี้ อุปสรรคปัญหามันมีแน่นอนค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าคุณรับมือได้ คุณก้าวผ่านเรื่องราวเหล่านั้นไปได้ ความสำเร็จก็จะบังเกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างดีเลยทีเดียวค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุล สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน และอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำนะคะ เรื่องราวดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ